โอ้ scatter โอ้โห my god มาถึงเข้าเลย โอเค ได้4หมุนนะ สวัสดีครับ ผมชื่อสุทินครับ โอ้สุทินนะไม่ใช่สุรินนะ สุทินจะมาเล่นสาวรามให้พี่ๆดูนะ คุณทัพแห่งแฮชแท็ก ช่างมันหนูไป ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงเลย นี่สุทินมาแล้วสุทินจะเล่น50ตลอดเลย เลขนำโชคนะครับ ไม่เชื่อลองมาเล่นดูเลย <laughs> เลขนำโชค สาวถ้ำกับสุทินเป็นของคู่กันอยู่แล้ว เปิดโบแล้ว โอเค ไปกันเลยยาวๆ ยังไงสิ เข้าหน่อยไหม ยังนิ่งอยู่นะ ยังนิ่งอยู่ โอ้โห มาวะ ไม่มาหน่อยวะ ขึ้นร้อยแล้ว ยังไง ยังนิ่งอยู่นะเนี่ย120โอ้มา120นะ100ได้ยี่นะ โอ้วายมาแตก270โอ้สวยๆ30หมุนแล้ว โอ้ scatter โอ้โห my god มาถึงเข้าเลย โอเค ได้4หมุนนะ ยังไงต่อครับ มานะเจ็บหมุนยังไงครับ ต้องสวยๆหน่อยนะ สวยๆหน่อย คูณ6ยังไง โอ้โหขึ้นจะขึ้นพันอยู่แล้วครับ3หมุนสุดท้ายแล้ว เอ้ย มันจะกระจี้หัวใจเหลือเกินนะให้มันถึงพันเลยไม่ได้หรออ้าวถึงเลยพูดยังไม่ทันขาดคำ2,000แล้วก็2,200เลยโอ้จริงไหมเนี่ย โอ้โห จะถึงหมื่นเร็ว ให้ถึงหมื่นไปเลยได้ไหมVery good มันให้อย่างแรงเลยเกมนี้นี่ให้อย่างแรงเลย สวยเลยอย่างนี้ดิ ยินถูกแล้วนะที่มาเล่นเกมนี้นะสาวถ้ำนะค่ายพีจีนะ โอ้ยนี่แหละสุที่หนึ่งชอบมาเล่นสาวถ้ำนะอยากให้พี่ๆมาลองเล่นกันบ้างนะมีลิงก์อยู่ตรงคอมเมนต์อะไรมาอยากให้มาลองดูกันมันสนุกจริงๆนะ นี่ยังหมุนไม่หมดนะเนี่ยไอ้ถึงหมื่นแน่ๆเลย เฮ้ยถึงดิวะ มึงต้องถึง โอ้ไม่ถึงเว้ย โอเคไม่เป็นไรครับนี่ก็กำไรเห็น เกมนี้ก็คุ้มสุดๆแล้วไปกันต่อ โอ้โหนิ่งเว้ย20หมุนแล้วครับหมุนกันต่อเลย เอ้ย โอ้ยมาเรื่อยๆดิมาเรื่อยๆแล้ว หมุนแรกยังไม่จบนะ โอ้คูณ2มาอ้าวกลับมาคูณ1เฉย โอเค จังหวะนี้ยังไงครับ ยังไปไปมามานะ ยังไม่มีช็อตแบบว่า ให้ตกใจเล่นนะ เดี๋ยวมาอีกแล้ว โอเคสามหมุนสุดท้ายแล้วครับสามหมุนสุดท้ายมีรุ้นนะมีรุ้น อ้าว โอ้โหมันนิ่งเว้ยมันนิ่งจริงๆโอเคนะกำไรเห็นนะถูกทินต้องเพิ่มเลยนะ นี่ ได้ก็คือได้นะไม่ได้ก็ไม่ได้นะ จบเลย ดอกเดียว ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน ยังไงสี่หมุน มาอีกไหม เฮ้ย มันเกี้ยวจริงๆเลย โอ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ โอเคนะงั้นสุทินมาได้ให้พี่ๆดูเท่านี้ก่อนนะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ของสุทินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้สุทินด้วยนะครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวจะไปทำคลิปให้ดูใหม่อีกเรื่อยๆนะบ๊ายบายลาก่อน